มื้อนี้ก็มาอีกแล้ว ต้มเส้น แต่มาในฐานะต้มเส้นเนื้อตุ๋นพู้นเด้ ผงซุปใส น้ำตาล เกลือ ซอสฝาเขียว ซอสหอยนางรม แล้วก็น้ำกระเทียมดอง หัวกระเทียมดอง อันนี้ขาดบ่ได้เลยเด้ ต้มเส้นนี่ ซีอิ๊วดำ แล้วก็รากผักชี กระเทียม ด้วยความเป็นเนื้อตุ๋น เอื้อยใส่ข่าลงไปนำสองแว่น เพื่อดับคาว ค้างหม้อแล้วก็ใส่ลงไป ใบเตย หัวไชเท้า แล้วก็เนื้อที่เอามาตุ๋น เอื้อยใส่เป็นเนื้อสามชั้นพื้นท้องเด้อ ต้มไปกะว่าเนื้อสุกละ เฮาก็ยกขึ้นมา เอามาซอยเป็นตอนพอดีคำจ้า แล้วก็สิเอาไปตุ๋นต่อเด้อบัดนี้ ก็ใช้เวลาเติบจ้า เฮาก็ตุ๋นไปซิมไป ถ้าเปื่อยตามต้องการ เฮาก็ใส่ก้อนเลือดลงไปจ้า และแล้วก็มาถึงเวลาช่วงที่คอยรอ ใส่เส้นร่อนลงไปเท่าที่สิกินจ้า ผักมื้อนี้เอื้อยก็ได้ถั่วงอกกับผักกาดหอมบิดๆใส่ลงไป ตักใส่ถ้วยพร้อมสวบเนื้อตุ๋นนี่จุกๆ ใส่กระเทียมดอง ต้นหอม บักถั่วดิน แล้วก็ปรุงรสตามชอบ ทำการคลุกเคล้าให้เพิ่นเข้ากันดี แล้วก็ทำการซิมว่าเฮามักไป โอเค แซ่บแฮงแล้ว เฮาก็สวบเด้บัดนี้ สวบเข้าไปกับผักกาดหอมนี่ อุ้ย แซ่บคักจ้า เอื้อยๆ มันก็คือก๋วยเตี๋ยวบ่ล่ะ เอาเส้นน้อยมาใส่ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อซ้ำเด้ โอเค เอื้อยลองมาให้แล้ว ใส่เส้นน้อย มันก็แซ่บอยู่ แต่ว่าความล้ำลึกมันบ่คือก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวมันสิมีเครื่องทงเครื่องเทศ รสชาติซับซ้อนกว่าแกงเส้นว่าซั่นเถาะ กะแซ่บอร่อย very good.